สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ที่ติดตามและกำลังรับชมใหม่นะครับผม ตอนนี้เรามา แหล่งน้ำครับแหล่งน้ำ
เฮ้ยมันสะอาดมันหมดลงมันลึกๆแล้วมันตื้นๆนี่นะยันเปียกอ่ะ
ทำอะไรนะ
อ่า
แหล่งน้ำครับแหล่งน้ำที่ไหนมีแหล่งน้ำที่นั่นต้องมีประชาชน อืม ก่อไฟไล่ยุงครับ
เก็บของมาตัว นี่ครับพร้อมยากันยุง
ผมยากันยุงครับกับเสียเล็กครับ
ถุงก็ขาด
เสีย เสียเล็ก
ถุงก็ขาด
ให้นางมุดเย็บให้ดิ
นางมุดไม่ว่าง
วันนี้คุณอะไรนะ
ขุดเลยขุดได้ถ้ามึงขุดอ่ะ ที่ไหนไม่มีแหล่งน้ำที่นั่นก็ต้องมีประชาชน
อันนี้ใหญ่เลยนะ
อืม
จุดห้า
คาดการว่า
อันนี้ถุงเรื่อง
คาดการว่า สมัยก่อนนะ นะมีคนอยู่ผมว่าบอ เอ้าแหล่งน้ำตรงเนี้ยตรงนี้เป็นแหล่งน้ำมันต้องมีคนอยู่ดิ
ให้ผมดู
เอ้าคนโบราณเนาะคนเมื่อก่อนเนาะ เนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านของสาวแก้วมันบอ
ไปอีไป
เอาเอาอันห้วยตะบอยอ่ะ
ไป
อันเนี้ยขึ้นขึ้นไปนี้จะเป็นห้วยตะบอยเด้อเป็นภูเคียนทะลุพูนอ่ะภูบอลเนาะ ภูบอลแก่นมะกรูด มาดีไซน์คุณอ่ะ
ไปถามนางมุด
ขึ้นไปข้างบนนี่นะครับทุกคนขึ้นไปข้างบนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นทางรถสิบล้อเนาะ เขาจะเฮ็ดขุดเมืองแรกันอยู่ข้างบนนี่แหละ แต่ทางรถสิบล้อมันมันสิ้นสุดแค่ตรงนี้นี่ก่อนเล็กเนี่ย อย่างบนทางขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นทางวนรถ แล้วก็ข้างบนจะมีแมคโครจกมีเมี่ยงเดี๋ยวมือน้าเดี๋ยวจะพา ทุก
เอฟซี
เอฟ ซี ทุกคนไปเบิ้ง เออประมาณนั้น แล้วก็อย่าลืมติดตามเลียว เลียวมี ทาง Facebook ของ เสียบอยส้มโอใหญ่
โมใหญ่
เออ โอเค จบ จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมา อี พี หนึ่ง อี พี สองใหม่
ไปมันแห้งกัน
สวัสดียามเย็นวันนี้เราจะมาคั่วไก่กัน โอ้โหสิ่งที่ลงไปก่อนหน้านี้คือ พริกแกง แล้วก็เนื้อไก่ ไก่บ้านจากฝีมือ จากฝีมือ <laughs> จากฝีมือพ่อครัวเล็ก เฮ้ยเขาทายอย่างงี้เขาต้อง วอภาษาพื้นบ้าน อืม เนี่ยกินฉุนนะดูอ่ะกระทะไม้เป็นหม้อๆอ่ะ กระทะหรือหม้อปะ
ไฟมันแรง
ไฟแรงจัดบสุกอีกกูว่า
เอ้ยบ่สุก
อืม อร่อยอร่อย ทาง ทางเหงื่อได้ทางขี้ไคลได้ล่นไส้เนาะ
โอ้ยแซ่บ
น้ำลายได้โอ้
โอ้ยลำเสมอเอ้ย
ลำเสมออี เอาแปลว่าไม่อย่างลำเสมอบอก เอฟ ซี ได้ไหม
ดูกระถามแม่ไหมล่ะ
ลำลำเสมอกับแปลว่าอร่อยเด้อทุกคน เอาหาอะไรอีก นี่นี่คือเจ้าพ่อเลียวเจ้าพ่อเลียว อุ้ยมึงใส่น้ำทำไม มันเหลวแต่สู้เตะ
มันใส่ก็ไม่ดิ
อ๋อ หลังจากที่เรา ใส่ ใส่พริกแกงไป ใส่ไก่ พอใส่ไก่ปุ๊บก็เทน้ำไป เอาไปว่าพอให้มันสดน้ำได้นะ อมลอมอมลอมนะ ใส่ขี้เพียบเหรอ
บ่ ที่เหี่ยวอย่างใจนี่
แม่เนี่ยอร่อยอ่ะ
รำเสมอ
อืม แล้ว
แห้งกับซุปไป แซ่บไว้แล้ว
น้ำแห้งกับสุกเหรอโอ้ใส่เบิดเป็นขวดเหรอ มึงจะกินน้ำมึง มึงไม่ต้องใส่ไก่หรอกมึงใส่แต่น้ำพอ
ไฟแห้งไฟหนาวเยอะ
โอ้นี่พอครัวเราไปปาดเหงื่อแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้ คือคนอินเดียแท้มึงอ่ะที่เฮ็ดกับเขาอ่ะ
อะไรทุกอย่างอนามัยไม่มีนะ
เอออร่อยทุกอย่างทำไมไม่มีอ่ะ
ทำไมไม่มีหรอ เจอไฟก็ตายไปแล้วเชื้อโรคอ่ะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยอีกอีกอีกหม้อหนึ่งไปไหน
ประเทศเว้ยเฮ็ดตัวอย่าง
อยู่ไหนหมากินก้อนมึงเบิ้งกูดีๆนะ
โอ้ถ้ามากินได้นะว้า
อ้าวบทรู้จักหมาให้กูเสียแล้ว นั่นน่ะมันกินเมี่ยงน่ะมันกินเมี่ยงน่ะ
เก่ง เก่งไหม
อ๋อพี่แกงไหมนะ คือง่ายเถอะวะ แค่คั่วไก่ซื้อๆเอาพริกแกงลงซื้อเฮ้ย
อ่า
หอมเลยเนาะแค่นี้เนาะ
มดหลงคั่วเฮ้ย
แม่เนาะ แม่เนาะดื่มน้ำไปหรอมันเบิดเร็วแท้ นี่เนาะเมื่อก่อนเป็นเซียนเล่าข่าวอ่ะสื่อคนกินคนเดียวอ่ะวันละขวดสองขวดอ่ะ ขวดหน่อยอ่ะ ปัจจุบันนี้เป็นเซียน น้ำแตงโมตาโออิชิไปซะแล้ว
เฮ้ยสุกไปเลยสัว เกะกะว้าวสุกอีกแล้วเนี่ย
นี่เดือดปุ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 ดเลยทุกคน โอ้ยลืมว่ะพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะเฮ้ยสาวอ่ะ
มันใส่ ผงนัวไปบ่ได้เบิ่งเลยว่ะ
ประมาณแปดช้อนโต๊ะ ไว้ใส่น้ำมันหอยนะเว้ยผมมี
ใส่เบิดเร็วน้ำมันหอยเฮ้ย มานี่สิเธออะ เขาต้องการน้ำมันหอย
โอ้ยทำไมมึง
เมา
มึงต้องเอิ้นขวัญนะมึงอะ
เฮ้ยหลังหลังจากที่ไส้นี่ไปคือไส้ไหนต่อ
ฮะ
เฮ้ยเหลือขีดเดียวเฮ้ย
เฮ้ยมันมันเป็นยังไงนะมันกระพริบกระพริบเองมัน
ใส่ใส่ ก่อนเพื่อน
คืออย่างว่ากูซาดไปแล้วนะ
เฮ้ยรุดไปวะเลย
ทั้งเขาแล้วก็หลัง
เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด มึงต้องเปิด power นำนะถ้าว่าเปิด power บอดติดก่อน
ทางเลย
อืม อืม
เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูลืมขั้นตอนขั้นตอนที่ไหนนะ
เนี่ย
หลังจากที่คว้ามัดมาดแล้วก็
หัวพริกใส่น้ำมันพืช
เฮ้ยเหลือขีดเดียวเนี่ย
ใส่เฮ้ยผมแม่นเลยขั้นนั้นมาแล้ว
ใส่สลด
เอา บางพื้นที่อาจจะทำไม่เหมือนกันไง
ใส่สลด
ใส่สุรสใส่รสดี
เออ
ไม่ฟังกูกันไหม
ใส่กูด
ใส่ใบมะกรูด
เออ
เหลือขีดเดียวเนี่ย
มันซาดเข้าเรา
มันกระดับ เดี๋ยว
น่าจะเบิด
โทรศัพท์กูเรา
มันมันจะมีอีกอันนึงอยู่ในนี้เดี๋ยวเราไปหาก่อน
เอามาเลย
มาเนอะพ่อแม่พี่น้องกิน คั่วไก่ มันบ่มีกะเพราเนาะ
ว่าที่จะเข้าว่าอยู่ที่
บ่เอาหรอกเอาเอาเอาสิ่งที่เรามีเราบ่ต้องเอาเยอะ สักพักหนึ่งค่อยเอาออก หนึ่งตัวไม่นานเนี่ย หนึ่งตัวไก่แจ๊ะ โอ้หอมจังเลย หอมหอม หอมจนกระทะไหมอ่ะ ก้นคั่วไก่เราเสร็จแล้วหนึ่ง หนึ่งเมนู เอเราจะมากินกับ เซียบอยเลียวเลียวทูบ
ดูอุปกรณ์เนี่ย
อ่าอุปกรณ์เลียวทูบเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูไก่ต้มอีกหนึ่งหม้ออยู่ตรงนั้น นี่พ่อครัวครับ แซมเบิร์กครับแซมเบิร์ก ขอให้มีอะไรกูทำได้หมดทุกอย่าง นี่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  เราเราต้องถ่ายผ่าน ผ่านช่องผ่านช่องนี่ นี่แม่คลาสสิก เนี่ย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 หั่นก็ผืนดินน่ะแน่นอนล่ะ เออ ผมมีที่ไหนเหมือนอีกแล้ว
หม้อนี่นะเอาใส่เอา
ใส่
ในหม้อต้มอ่ะ
นิด กูเฮ็ดเองมาต้มกูต้องต้มน้ำ มึงจะเอาไส้ก็ทิ้งสิ
นั่นนั่นนั่น
อร่อยถูกใจอนามัยไม่มี
แม่น่ะแม่น่ะเออนั่นแหละ
นี่
จัดไป
อินเดียล้วนๆดูอินเดียเยอะ
นี่คือหนังอินเดีย
อืมนั่นไงเจอแล้วทุกคน มองดีๆนะเดี๋ยวเห็นหำมันนั่นน่ะ
เห็นเอาไปไม่ได้เว้ยแมงก็กัดกู
ส่องรอบทิศทางทุกคน แม่เนี่ย หลังจากที่ได้ไก่ลวกต้มจิ้ม แล้วก็มาหั่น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 อันนี้คือเมนูอะไรนะเมนูต้มเด้โอ้ อ่าเมนูต้มเมนูต้ม พ่อครัวกำลังหั่นอยู่เดี๋ยวพ่อครัวหั่นเสร็จเดี๋ยวเขาจะถ่ายต่อทุกคน ส้มม่วงครับส้มม่วง
เห็นเมื่อกี้นะ
เออ
ตอนเดี๋ยว
แจ๋ว ตอนที่มันหลองให้อยู่อ่ะ <laughs> อร่อย เป็นไง
ครับ
แซ่บ แซ่บเป็นคำพูดที่ ที่แบบว่า จริงใจหรือเปล่าจริงใจ
ครับ จะติดกัน
อืม เมนูเมนูต้ม เดี๋ยวแม่งแน่ หอยไข่
นั่นแหละ
ข่า ครบแล้ว เออแล้วก็เตาถ่านหม้อ ไก่อยู่ผุนอยู่ โอเคก่อนเต็มตัว แม่เนาะเสียมก็มีประโยชน์นะเสียมเนี่ย เสียมตักท่านนะ ท่านเผาเองอ่ะ ทุกอย่างคือฟรีบ่
ปี
เออไม่ได้เสียตังค์จับปั๊บนี่ ลองจิ้มเลยแอมกินเลยกินข้าวเลย นี่มาก พรุ่งนี้ไปขุดสระกับเราอีกไหมไปขุดน้ำกับเราอีกไหม
ดูก่อน
ไม่ดูแล้วมาต้องมาดินี่นี่นี่สองตัวนี่คือเผื่อพรุ่งนี้เลยนะเนี่ย
เหรอ
นี่เราก็มาตั้งหม้อกันแล้วนะทุกคน เอาบดใส่น้ำแล้ว แล้วน้ำมันออกเองเดี๋ย
หนังออกเอง
โอ้ บ้าบอบ้าโบย นี่ สดน้ำร้อนๆ
สดหนาวนะมันจะกินต้นนะ
โอ้
เอาไม่ได้มันกินต้นน่ะเออ
เออเนี่ยมันมันมันติดสอนมันติดสอนมา เอามึงจะคว้าเนี่ยเอาเอาพริกแกงไม่เหรอ
บอก
อันนี้คือทำอะไรนะ ต้ม เอาแล้วมันเป็นอย่างต้องใส่ตะข่าตะไคร่พร้อมกันเบิดเลย เพราะอะไร
อยากกิน
แล้วมัน
สุดไหมสุดไหม
ธรรมดาเขาต้องให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยใส่มันเลยอันนี้สูตรใหม่เลย
เออสุดไหมสุด
สูตรใหม่จาก
ชนพื้นเมือง
จาก ขมุขมุเล็กนะ
สุดชนพื้นเมือง
สูตรเก่านะเฮ็ดหลายสูตรไม่หลายอย่าง หนาวหนาวโอ้กันเนาะ
ได้เบิดละ
อินเดีย
อร่อยถูกใจอนามัยไม่มี
อ้าวเฮ้ย
น่ะมีเป็นโอ่ง
หนาวมาจากหนาวปลาปลา อ้าวผมเบิ่งสทัดเล็กเท่านั้นน่ะ
นอนแล้ว
โอ้
ด้วยการเร่งแก๊สนะครับ
ดีอ่ะ มันมีกันดับหมอ
อันนั้นกำลังจะต้มไก่
เร่งคนอีก เร่งคนอีกเอ้า โดนโทรศัพท์เต้ง
นี่นี่นี่โอ้โห มือโบกมือโบกมือโบก อันนี้มือคนมือคน อันมือกินนางอยู่นี้ไทยคลิปอยู่นี้ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้
แต่ใคร
เราได้ทำคลิปกันต่อไป
ก็คือหอนชัว สุกแล้วเนี่ย
ไก่เบิดเหรอจะกินเมี่ยงต่อเนี่ยกินเหนือปะเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยกินเหนือเนี่ยเนาะ
มา
เออกินเหนือเนี่ยเนี่ยทำคอนเทนต์นะ
เนี่ย สุกแล้วเนี่ยใกล้เดี๋ยวใกล้ข่าวสุกแล้วเนี่ย
ม่วงไง
อ้าว
เล็กมึงถอดเสื้อผิดกฎ ยูทูบ
ไม่ใช่ล็อกหน่อยเดี๋ยวก่อนมันกินต้นเอาที่นี่ก็พอน้ำ
เดี๋ยวถ้าผิดกฎ
แข็งๆเลย
ถ้าผิดกฎเดี๋ยวค่อยลบลบออก เขาก็ลงมาได้มั้ยล่ะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก
สุกแล้ว
ยัง
ใกล้ข่าวสุกแล้ว
ได้แล้วน้ำมันจะมาอย่างในน้ำมันน่ะ
ก็เนี่ยน้ำ
ไม่เอาแค่นั้นน่ะนะ
อันนี้น้ำ
ใส่อีกจากหน่อยนึง
อ๋อนี่คือให้มันให้มันค้นมันสุกก่อน
คว้าก่อนคว้าก่อนเออ
ต้มน้ำปลาอีกเหรอ
เอาอีกตัวหนึ่งไป
เฮ้ยไปส่องกัน นี่นะ
นี่ไงอีกตัวนึงเลือกอะไรเนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเต็มเนี่ยหลังคาเนี่ย
เฮ้ยตัวที่ไว้นี่
เฮ้ยมึงซ่องหลังคาที่กูจะทาย นี่นี่ซ่องอันนี้ไหมล่ะซ่องอันนี้ไหมล่ะ เออเนี่ยเอาอีกตัวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เออ
หก
หุ่นเทงหุ่นอีกตัวนึงเหรอ เพียบเฮ้ยอยู่นั้นมีตัวนึงกันเหรอใกล้อ่ะ
ไว้นี่ไปดู
เงี้ยไปเลยเด้ เอาอีกตัวจะกินอีกตัว จัดไป มื้อนี้มื้อเดียวนะมื้ออื่นเบิด ผมไม่หลักเบี้ย นี่ครับคนทำไฟ เออเขาท้าเหรอเนาะ นักเดินไฟนะ
ต้องเปลี่ยนทางใหม่
มาก็ได้มาก็ยากซอยจังเลยนะ ต้องสุ่มอยู่แม่งนอนอยู่
ธรรมดาคนแก่เขานอนเร็วไงเนี่ย
ใส่หนังเชื่อ
เฮ้ยเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
ไม่ได้ใส่หอมด้วย
ก็รอบที่แล้วเท่ากับว่าเปลี่ยนกับอัน
เตรียมกินเตรียมกิน
โอ้ยไม่ใส่หอมเถอะไม่ใช่หอมเลยนี่
ที่แล้วเพราะว่ารอบที่แล้วพี่อ้อมไม่ได้เอามา
ไม่ใช่นะ
จะใส่ไหลไม่น้ำแค่นั้นก็พอแล้วเนอะ
มันจะไหม
โอ้บเดียดแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวกูใส่น้ำ
โอ้น่าอร่อยแล้วทุกคนเลย ต้ม
เจ็บหัว เฮ้ย
ต้มต้ม นี่ ได้เวลาใส่ผงนัว
ทำให้กูกินนั่นแหละ กับข้าวหนูเอง
เบิดเบิดกูว่าเบิดเบิด
เยอะไม่กินก็ข้าเอาไปกินที่รถจอดหน้า
เฮ้ย ไม่อย่างสุรสเตะ
บ่รถดี
ไร่ทุกวัน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ยพอแล้วสุรสมึงอ่ะเฮ้ยหัวหลานก่อนมึง โอ้ยคักโพด
ผงนัว เอาให้เราหัวน้องมาได้ถึงใช่
น้ำปลาปะ
ใจเย็น
ใส่เกียร์
เคี่ยวก้อยบอกว่า
ใส่เอาใส่แล้วน้ำปลาก็พอแล้ว
ต้องใส่ต้มกับใส่เกลือน้อยหนึ่งเลย
ไม่เอา
เออใส่แล้วมันเลยเลยเวลาแล้ว
มันเลยเวลาแล้ว เลยเวลา
น้ำทำไมมันเขียวเขียว
เดี๋ยวน้ำปลาให้ก่อนนะ
พ่อครัวของเราได้มาจากอินเดียครับ
ป้ามึงมีหลายยี่ห้อที่บ้านมึงกินอ่ะ
เอ้าก็มึงเอาไปนอนกินก็โลก็โลอยู่อ่ะ
ฮะ มีคนคนรวยกันกินเนี่ย มันป้ามึง ตามนกคนกิน <laughs> มันไม่น้ำฟ้าเลยเฮ้ย
เหมือน
กินหัวเชื่อเลยมึงอ่ะ
อืม หัวเสืออย่างเดียวกูอ่ะ
ชอบปรุงรสกันเลยเฮ้ยมันใช่ไหมน้ำปลาฮะ
เหม็น
มันจะติดเกลือซื้อ
ดะมึงอ่ะ สด เฮ้ยสด สด เป็นไง
เดี๋ยวยังไม่ได้กิน
<laughs>
ร้อนร้อน
เฮ้ยมึงบีบบักนาวใส่มึงเอ้ยมึงบีบน้ำปลาใส่มึงบอกมาถามคนกินได้เลยวะ
บ้า
นี่บดเค็ม
อ้าว
มันขาดเกียร์ไงผมไม่ใส่เกียร์
บ้าเหรอ
เอาเปล่าเดี๋ยวเอาให้
เฮ้ย เฮ้ย
มีบักขามบ่
ไปขายด้วย
ใบมะขามอ่อน
ได้บักขามไหมได้บักขามสุกก็ได้
บ่มี
ลงนาวมาอยู่ที่เก็บมาจากให้มึง <laughs> อยู่ทางนั้น
ใส่หม้อเลยหรือใส่ถ้วย
ไปถอยเอา เอาซื้อแม่ใส่น้ำปลาหรอ
เดือดปุดปุดเดือดปุดปุดเดือดปุดปุด
แซว
มีกระทะยังเลย
คนดังอ่ะ ยังไง
เออเค็มขึ้นแล้ว
อ่าโอเคเจ้า
ขาดส้มขาดส้ม
เฮ้ยมันมีปัญหาส้มอ่ะเดี๋ยวมะนาวบีบใส่ ตอนสุดท้าย
กูยิ้มตอนด้วย
เฮ้ยขอให้ชิมหนามตักต้นนึงเลยเนี่ย อ๋อจะชิมว่าเป้ยบ่เป้ยนะ
เปื่อยแล้วใกล้แก่
อ่ะสองนี้สองนี้
<coughs> นี่ ว่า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 เฮ้ยเบาๆเบาๆ กระทะมันบ่เซิง กระทะดีๆเขาเบาว่ะ
เอาขัวอินเดียอะไรอย่างเงี้ย
พ่อครัวอินเดียเนาะ
เรื่องไม่ใส่ทุกไข่อยู่
เสร็จแล้วทุกคนรอกินได้ อร่อยลำเสมอเลย อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยมากไหม ถูกใจไหม
ถูกใจ
โอเค
เจริญอาหารมาก
โอเค ยอดยกนิ้วดิ เออ ทำอย่างนี้ดิ เสร็จแล้วครับพี่น้องต้มไก่ หน้าตาเป็นประมาณนี้
มิด
มีดเล็ก
เอากูถามกูไปกูถามไป พูดไม่จะมีหนูพูด
เออ เอาถ่ายวิดีโออยู่แต่เนี่ย
เออ
วันพ่อจะขายปลายข้าวให้
ให้ฟรีไว้เลยก็ลูกลูกเคยอ่ะ
ก็ไปลักเอาไปลักเอา
ไปรักเอาขนาดข้าวสารยังไม่จ่ายเลย
โอ้ยหน้าผมไม่ประโยชน์เลยโอ้ลูกนี่ใส่ได้อยู่
ขนาดข้าวสารยังไม่ได้จ่ายเลย
แซบแซบแซบ
นี่สอนกู
บอถูกจดหรอก จำได้ก็จ่ายจำไม่ได้ก็ไม่จ่าย
ให้ลูกเขยกินฟรี
เจ๋ง
มาตั้งตรงกลางคนไหมล่ะ มาตั้งไกลกูยัง กูสอนใหญ่กว่าเลย
อุ้ยโหนวะ อ้าวโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้ว เมนูเราวันนี้ โอเคครับผมฝาก กดติดตามกด ถูกใจ ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปขุด ขุดสระต่อ นั่นแหละเนาะ
โอเค
โอเคไหมดิ โอเค